ตอนสว่างสว่างไม่ทำมาทำตอนมืดมืดเอ้ยลูกชายของฉัน อันนี้จะทำอะไรเนี่ย
โหลดหน้า
โหลดหน้า อื้อหือ
ต้องเอาไอ้นี่ขึ้นก่อน
อันนี้ถอดออกมาแล้วประกอบได้ไหม ได้นะ ทำพรุ่งนี้ดีฝ่ายไหม อยู่นี่ ไม่น่าจะรอด พี่ทำน้องเชียร์ น้องน้องเคาะเชียร์ นี่นะคะสายซิ่งค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะน้องน้องเคาะเชียร์อย่างแล้ว อ่ะเตะไหม อ่ะน้องเคาะเชียร์อีกแล้ว อนาคตเด็กช่างค่ะ เรียนช่างอะไรดีน้องก้าว
ช่างยนต์
ฮะ
ช่างยนต์
ช่างยนต์ เราไปกันดีกว่ากันไป ให้พี่เขาอยู่คนเดียวดีกว่า ทำได้นะ ทำได้โอเค ไป